สวัสดีครับ พบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับ วันนี้เรามาทำคลิปแชร์ครับแชร์ ขนุนพันธุ์ไหน ติด เกสรตัวผู้มากกว่าเกสรตัวเมียครับ ส่วนมากที่ประสบการณ์นะส่วนตัวผมเองนะ ที่ผมเห็นผมแชร์เฉพาะส่วนตัวนะ มันอาจจะไม่เป็นเหมือนผมทุกทุก ทุก ทุกทุกต้นก็ได้แต่ต้นนี้ที่ สายพันธุ์นะครับ แต่ที่เราสังเกตมาด้วยประสบการณ์เราปลูกต้นพันธุ์ของเรามันมีตั้งแต่ ยี่สิบ ปีนะ ต้น ยี่สิบ ปี ต้น สิบกว่าปี นะครับ ก็ขนุนพันธุ์ไหนพันธุ์ไหนที่พันธุ์ตลาดแล้วกันนะขนุนพันธุ์ตลาดพันธุ์ไหนพันธุ์ที่นิยมพันธุ์ไหน ออกแต่เกสรตัวผู้มากกว่าเกสรตัวเมียครับเนี่ยฮะเห็นไหมเนี่ยเขาเรียกว่าสาครับผมเนี่ยติดนะครับเห็นไหมเป็นสาหมดเลยครับเห็นไหมเนี่ยสาครับนี่ไม่ใช่ลูกขนุนนะนี่เรียกสาเนี่ย ติดแต่สาครับเนี่ยขนุนพันธุ์ไหนครับ ขนุนตลาดพันธุ์ไหนนี่ฮะสาครับเห็นไหมสาครับสาเยอะมากสายพันธุ์นี้สาจะเยอะกว่าเพื่อน แล้วก็จะติดลูกยากครับผมเห็นไหมฮะนี่ฮะทั้งต้นเลยครับผม เห็นไหมฮะนี่ฮะ โอ้เห็นไหมเห็นช่อไหม ช่อหนึ่งเป็นร้อยลูกครับ สานะเป็นเกสรสา ตัวผู้เป็นร้อยๆเลยครับเห็นไหมฮะ เนี่ย เนี่ย เนี่ยครับ สายพันธุ์ไหนครับผมเนี่ยคือสายพันธุ์นี้ครับผม ติดเยอะเยอะมากเห็นแบบนี้โอ้โห ขนุนต้องติดลูกเยอะมากนะครับแต่สุดมันสุดท้ายมันเป็นอะไรครับผมเห็นไหม มันเป็นอะไร มันเป็นเกสรตัวผู้ครับหรือว่าเรียกว่าสาฮะ มันจะติดลูก มันจะไม่ค่อยเป็นลูกออกมาถึงจะเป็น ถึงจะเป็นช่อใหญ่ๆพันนี้เห็นไหมเห็นไหมที่ช่อใหญ่ไหมใหญ่นะครับเห็นไหมใหญ่ครับ แต่ลักษณะที่จะเป็นลูกครับแทบจะไม่มีเลยครับเนี่ย ตัวเมียก็คือช่อนี้ นี่ฮะช่อใหญ่ช่อนี้นะตรงนั้นก็จะจะมีเกสรเป็นสาทั้งหมดสาจะดกมาก ขนุนพันธุ์นี้ สาดกมากพันธุ์ไหนครับขนุนพันธุ์แดงสุริยาขนุนพันธุ์ตลาดพันธุ์ไหนที่สาดกมากๆออกมาแล้วจะเป็นตัวผู้เยอะมากคือพันธุ์แดงสุริยาครับผมนะครับพันธุ์แดงสุริยาพันธุ์แดงสุริยาจะเป็นสาเยอะมากถ้า ผมทำเทคนิคไปแล้วคลิปนี้ก็ผมก็มาทำประสบความสำเร็จแต่นักวิชาการบางท่านเขาไม่เชื่อในการกระบวนการในการทำให้มันดกของผมนะฮะ นี่ก็เป็น เห็นไหมเห็นไหม ว่าเนี่ยมันเป็นสาหมดเลย คือสายพันธุ์แดงสุริยาครับขนุนตลาดพันธุ์แดงสุริยาออกเกสรตัวผู้ มากกว่าเกสรตัวเมียนะครับผม วิธีแก้มีครับผม ติดตามผมไว้ครับผมไร่ภูอ่าวน้อยใน YouTube